ขอบคุณมากค่ะคุณธีรวัฒน์แล้วก็ขอกราบสวัสดี สมาชิกทุกท่านนะคะ UBT Team ของเรานะคะก็เช้าวันนี้นะคะต้อง บอกได้เลยว่าเป็นเช้าที่สดใสและเป็นเช้าที่พิเศษของเราอีกวันหนึ่งนะคะที่พวกเราได้มีโค้ชนะคะโค้ชที่สุดยอดของการอ่านข่าวพี่เปียกนะคะที่มานำเสนอข่าวดีๆให้เรารู้นะคะในวันนี้ เพื่อให้พวกเรารู้ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจโลกเราอะค่ะต้องขอชื่นชมนะคะแล้วก็ขอชื่นชม MC เราเนาะ MC ผู้มากประสบการณ์นะคะแล้วก็สามารถควบคุมบริหารจัดการได้แบบยอดเยี่ยมจริงๆแล้วมีความรู้มากมายนะคะเพื่อที่จะนำพาพวกเราให้เข้าสู่ระบบนะคะในการนำในวันนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะก็ขอชื่นชมคุณกฤษค่ะก็รู้จักพี่เขา ในงานแคมป์นะคะขอชื่นชมหัวใจนักสู้อะค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีแนวคิดที่เป็นนักธุรกิจและเป็นผู้ประกอบการจริงๆนะคะการที่จะเป็นผู้ประกอบการได้เนี่ยคือต้องมีแนวคิดที่เชิงบวกแล้วมีแนวคิดที่จะไปต่อนะคะประสบการณ์หรือความล้มเหลว มันมีไว้เพื่อสำหรับให้เราสร้างความเข้มแข็งขึ้นเพื่อให้เราเดินต่อแล้วไปเจอสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วเราจะไปเจอสิ่งที่เราวางแผนไว้แล้วเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะนั่นคือชื่นชมนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาในแชร์ในวันนี้นะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณโค้ชนะคะทุกท่านที่เปิดโอกาสให้แนนได้เข้า มาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันในเรื่องความสวยงามในธุรกิจ Oxcash นะคะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า คือมันยอดเยี่ยมสำหรับแนนนะคะต้องขอบคุณจริงๆที่ให้เกียรติแนนมาแชร์ในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องสวยงามเพราะแนนรู้สึกว่าความสวยงามของ Oxcash น่ะไม่ใช่ว่าใครจะพูดก็ได้มันต้องพูดจากจิตใต้สำนึกของเราและความรู้สึกของเราจริงๆค่ะแล้ววันนี้แนนก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะอย่างเมื่อคืนนี้ได้ข่าวมาอย่าง โค้ชทิพย์สิตานะคะโทรมาดึกแล้วแหละเราบอกว่าน้องแนนวันนี้ต้องแชร์นะคะเรารู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่าเราแชร์เหรอเพราะยังไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยแต่พอเรามานั่งคิดนะคะว่าสิ่งที่เราจะแชร์ไปอ่ะจะเป็นประโยชน์ให้กับทีมงานของเรานะคะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่กำลังเข้ามาทำธุรกิจแล้วก็มีความหวังแล้วมีเป้าหมายต้องทำยังไงเพื่อประสบความสำเร็จแล้วมีแรงบันดาลใจยังไงเพื่อให้งานเราสำเร็จนะคะทีนี้วันนี้มันก็เลยทำให้แนนรู้สึก ยินดีมากค่ะแล้วก็ได้มีการเตรียมตัวตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตี 5เนาะตื่นมาอธิษฐานพระเจ้า ทีนี้วันนี้ เราจะนำเข้าสู่ระบบได้เราต้องขอบคุณผู้ที่แนะนำเราเข้าสู่งาน Oxcash นะคะเราต้องขอขอบคุณผู้ที่เชิญเราเข้ามาสู่ธุรกิจ Oxcash ค่ะพี่แอนนิชา บุษยธรรมพรนะคะแล้วก็โค้ชสองท่านผู้ที่สร้างระบบ UBT Team นะคะที่เป็นระบบในการเรียนรู้และสอนให้เราเป็นเศรษฐีได้อย่างรวดเร็วค่ะโค้ชแอปพลอยพรมโชติคีรีวันแล้วก็โค้ชสาวทิพย์สิตาโชติคีรีวันค่ะแล้วก็อีกท่านผู้หนึ่งนะคะที่ไม่กล่าวก็ไม่ได้นะคะมิสเตอร์เอฟบี้นะคะผู้และทีมพัฒนาค่ะผู้ที่สร้างแพลตฟอร์มช็อคโลกค่ะแล้วก็สี่ท่านเนี้ยค่ะไม่มีเราไม่มีท่านในวันนี้ก็จะไม่มีเราในวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณด้วยหัวใจที่สุดซึ้งจริงๆค่ะนะคะวันนี้ แนนขออนุญาตมาแชร์นะคะ วันนี้เราก็เลยมานั่งคิดนะว่า ความสวยงามของ Oxcash น่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเลยต้องมาเท้าความดีกว่ามาเท้าความของวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกเลยวัตถุประสงค์ของเหรียญคริปโตที่มันเกิดขึ้นมาในโลกนี้ค่ะไอเหรียญ BTC ของเราก็คือ Bitcoin ค่ะเป็นเหรียญแรกของโลกเนาะ ที่เข้ามาใช้เกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็ธุรกรรมต่างๆพอเรามาดูว่าเหรียญเขาเนี่ยทำไมของเขาเติบโตมาได้ทุกวันนี้จากที่สมัยก่อนมันไม่ได้มีมูลค่าเลยแจกกันฟรีด้วยซ้ำแจกกันฟรีเพื่อให้มาเล่นเกมแล้วทำธุรกรรมต่างๆนะมันไม่มีมูลค่าเลยนะคะแต่วันนี้มันมีมูลค่าถึง 2.5 ล้าน มันเป็นอะไรที่สุดยอดเนาะ แต่พอเรามามองมุมกลับกันว่าคือของเขามันดีตรงที่ว่าเขาเริ่มเป็นเหรียญแรกของโลกแค่นั้นเองแล้วเขาทำก่อนเขาก็เลยชนะ แต่วันนี้เรามาดูว่าวันนี้เรามารู้จักคุณมิสเตอร์เอ็ดดี้นะและทีมพัฒนา เรามาดูวัตถุประสงค์ของเขาว่าเขาสร้างเหรียญ OC เพื่ออะไรนะคะเขาก็ต้องการเติบโตเหมือนเหรียญ BTC ค่ะนะคะแล้วก็ต้องการให้เหรียญของเขามีมูลค่า แต่วันนี้เรามาดูว่า เขาจะมีมูลค่าได้อย่างไรก็คือเขาก็ต้องมี roadmap ใช่ไหมคะแต่ มองกลับกันนะคะเหรียญ BTC ที่มีแล้วเติบโตเท่าทุกวันนี้เขาไม่ได้มี roadmap หรือว่ามีอะไรที่แบบว่ามาส่งเสริมนะคะ เพียงแต่ว่าเขาแค่เป็นเหรียญต้นน้ำแค่นั้นเองแต่วันนี้เราคุณเอฟบี้เนี่ยกับทีมพัฒนาเป็นผู้ชายที่สุดยอดแล้วก็ชาญฉลาดนะคะต่อการสร้างเหรียญนี้นะคะแล้วท่านก็จะทำยังไงให้เหรียญมีมูลค่า คือท่านก็มี roadmap มารองรับเยอะแยะมากมายค่ะหนึ่งใน roadmap ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทุกวันนี้ก็คือการสร้างชุมชนและสร้างเครือข่ายให้มันเติบโตนะคะแล้วก็ เรื่อง loan การกู้ยืม การเทรดการซื้อขายเหรียญนะคะแม้กระทั่งกระเป๋า wallet ของเราที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้หรือลอตเตอรี่ที่มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี่คือ roadmap ที่มันสุดยอดที่สุดที่มันจะสามารถสร้างมูลค่าเหรียญ แล้วจะเติบโตให้เทียบเท่ากับเหรียญ BTC ได้ ถ้าเกิดเรามองนะคะว่าวันนี้เราต้องแตกฉานดีกว่าแล้วมามองดูวัตถุประสงค์ของคนที่ผลิตเหรียญนะคะแล้ววันนี้เราโชคดีขนาดไหนที่เราได้เข้ามาร่วมเป็น partner ในเหรียญ OC นะคะแล้วเป็นผู้สร้างร่วมกับคุณเอฟบี้นะคะเขาเรียกผู้สร้างค่ะผู้สร้างโลก นะคะวันนี้เราไม่ได้เป็นคนทำงานนะคะแต่วันนี้เราเป็นผู้สร้าง คุณเอฟบี้กำลังทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ในโลกนี้นะคะเพราะว่าวัตถุประสงค์เขาต้องการสร้างชุมชนและช่วยเหลือมนุษย์โลกให้ลืมตาอ้าปากได้ให้เขามีชีวิตที่ดีให้เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้นี่คือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุด แล้วเราเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นผู้สร้างนะคะมีหลายๆธุรกิจที่เข้ามาในประเทศไทยและอีกหลายๆประเทศที่เข้ามาในรูปแบบการสร้างเครือข่ายแต่การสร้างเครือข่ายของพวกเขาเนี่ยจะเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ที่มีบริษัทและมีองค์กรหรือผู้บังคับบัญชาหรือ ผู้จัดการนะคะแล้วก็นำหาคนที่จะมาร่วมทำธุรกิจก็คือคนที่จะมาร่วมจอยกับเขาแล้วมาสร้างเครือข่าย แต่มีหลายๆคนหรืออดีตที่แนนก็เคยทำนะคะก็เข้าไปจอย ในการสร้างเครือข่ายของเขาแต่รู้ไหมคะว่านั่นคือเราทำงานเราไม่ได้สร้างงาน เพราะเราแค่เป็นผู้ใช้ระบบของเขาและการสร้างเครือข่ายแล้วเขาจะแบ่งเงินปันผลแล้วหรือว่าแบ่งคอมมิชชั่นเป็นบางส่วนมาให้เราไม่ใช่ 100% เหมือนที่เราทำออกแคส แต่วันนี้ถ้าเกิดเรามองภาพให้ขาดนะคะว่าเราเป็นผู้สร้างแล้วเราเป็นเจ้าของกิจการ นะคะร่วมกับมิสเตอร์เอ็ดบี้นะคะเราเป็นเจ้าของร่วมกันถ้าเกิดเราตีโจทย์การเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะรู้สึกรักในธุรกิจของเราแล้วเราจะหาวิธีทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้องค์กรของเราธุรกิจเราเติบโตบางคนมองไม่ขาดค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นแค่การทำงานแต่วันนี้สิ่งที่เราทำอยู่คือเราเป็นคนสร้างงาน นะคะแล้วเราจะเป็นผู้ควบคุมและกำกับ วันนี้เรามองว่าคุณเอฟบี้เนี่ยวันนี้เขากำลังสร้างหาจิ๊กซอว์ ในภาพที่เขาสำเร็จเหมือนวันนี้เขามีรูปภาพอยู่รูปหนึ่งที่เขากำลังมองหาจิ๊กซอว์มากมายเพื่อที่จะมาเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันให้ภาพเขาสำเร็จนะเหมือนกันค่ะวันนี้แม้กระทั่งโค้ชของเรา number one ของเราโค้ชแอดหรือว่าโค้ชทุกๆท่านที่กำลังทำอยู่ทุกท่านมีภาพที่ชัดเจนภาพความสำเร็จที่ชัดเจนแล้วกำลังมองหา partner มองหาจิ๊กซอว์เพื่อที่จะมาต่อ แล้วให้ภาพนั้นสมบูรณ์ และประสบความสำเร็จให้มันรวดเร็วที่สุด แล้วมามองนะคะว่าตัวเราก็เหมือนกันแล้วก็จะมีภาพความสำเร็จแล้วมีเป้าหมายของเราวันนี้เราต้องกลับมามองตัวเรานะคะว่าภาพความสำเร็จของเราคือตรงไหนคือภาพอะไร แล้วเราก็ออก นำไปสู่ไป ไปหาค่ะเขาเรียกว่าไปหาดีกว่า ไปหา ไม่นั้นไม่อยากจะพูดคำว่าผู้มุ่งหวังค่ะถ้าเกิดคำว่าผู้มุ่งหวังเนี่ยมันเปรียบเสมือนวันนี้เราไปเอานะคะเราไปหา partner นะคะเพื่อที่จะมาจอยงานกับเราไปหาจิ๊กซอว์มาต่อภาพของเราให้สำเร็จแล้วเราก็ลงไปช่วยทีมงานของเราไปต่อภาพจิ๊กซอว์ของเขาความฝันของเขาให้สำเร็จ ถ้าเกิดเรามอง ความชัดเจนและมีแนวคิดแบบนี้นะคะหรือมีแนวคิดการเป็นเจ้าของมีแนวคิดการเป็นผู้นำมีแนวคิดการเป็นเจ้าของธุรกิจแนนเชื่อว่าทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะรู้สึกรักมัน เหมือนวันนี้ค่ะแนนรู้สึกว่าแนนรัก Oxcash Oxcash เป็นบ้านใหม่สำหรับแนน วันนี้แล้ว UBT Team ก็เป็นบ้านใหม่สำหรับเราสำหรับพวกเรา ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งมีคนในทีมหายไปสักหนึ่งคน แนนเชื่อว่าทุกคนจะคิดถึงเขาแนนไม่อยากให้ใครสักคนนึงเดินออกจากทีมเดินออกจาก Oxcash ไปเพราะทุกคนเป็นครอบครัวของเรา เราต้องการให้ครอบครัวของเราสมบูรณ์และอบอุ่นนะแล้วเราก็จะจับมือกัน นำพากันประสบความสำเร็จนะคะแล้วสิ่งหนึ่งที่แนนจะบอกนะคะว่าวันนี้ เราเหมือนการเริ่มต้นใหม่เนาะนับหนึ่งไม่อยากให้ทุกคนกลัวการนับหนึ่งใหม่ เพราะชีวิตทุกคนน่ะผ่านประสบการณ์ผ่านการล้มเหลวมามากมายเยอะแยะไปหมดเลย แต่จงให้ทุกคนขอบคุณสิ่งที่ผ่านมาที่มันล้มเหลวนะคะแล้วขอบคุณว่าสิ่งนั้นน่ะมันจะเป็นประสบการณ์แล้วจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่เราวันนี้เราจะนับ1 2 3พอเราเริ่มนับ1 2 3เราจะมองเห็นสิ่งที่ดีกว่าในอนาคต ค่ะ ทุกท่านรู้ไหมคะว่าชีวิตเราเนี่ย แม้กระทั่งนาฬิกาปฏิทิน นะคะมันจะไม่มีมันไม่ใช่นับถอยหลังอะค่ะมันจะเดินหน้าตลอดชีวิตเราเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าเราแค่ถอยหลังก้าวหนึ่งแล้วจ้ำก้าวกระโดดให้เร็วนะคะแล้วสิ่งที่ผิดพลาดนั่นเป็นประสบการณ์ค่ะบางคนจะมองว่าสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ล้มเหลวในชีวิต มันเป็น อุปสรรค แต่ไม่ใช่นะคะให้มองกลับกันค่ะมันไม่ใช่อุปสรรคค่ะมันเป็นประสบการณ์เพื่อที่เราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ เพื่อที่จะให้มีชีวิตและมองเห็นสิ่งที่ดีกว่า และประสบความสำเร็จในอนาคต อย่างชีวิตแนนนะคะ แนนเนี่ยนับหนึ่งใหม่มาหลายครั้งค่ะ ครั้งในอดีตเนี่ยเราก็เคยล้มเหลว กับชีวิตครอบครัวและธุรกิจ แนนไม่เคยบอกทุกคนนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่แนนเปิดเผยนะคะว่าแนนเคยเป็นเจ้าของกิจการเมื่อตั้งแต่แนนประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ28เพราะหลังจากที่ว่าเราเดินออกจากบ้านมาที่โคราชเรามาใช้ชีวิตในกรุงเทพเราก็ต้องสู้ด้วยตัวเองนะคะก็ต้องส่งตัวเองเรียนแล้วทำงานไปด้วยตั้งแต่อายุ15ปี พอเราเรียนจบนะคะปวช.เราแต่งงานแต่ช่วงระหว่างนั้นคือเราทำงานมาตลอด แล้วเราแต่งงานพอเราแต่งงานเนี่ย เราก็ไม่อยากเป็นเขาเรียกว่าลูกจ้างดีกว่าค่ะไม่อยากเป็นลูกจ้างต้องการเป็นเจ้าของกิจการเพราะเราความฝันเราใหญ่เราต้องการเป็นเจ้าของกิจการแต่เราไม่มีเงินทุนเราก็เลยต้องไปขายของตลาดนัดเริ่มต้นจากการขายของตลาดนัดค่ะขายรองเท้านะคะนี่คือการนับหนึ่งใหม่ของแนน พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มมีเงินแล้วไปเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างถึง2บริษัทค่ะนะคะแล้วช่วงระหว่างที่เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างเราบริหารให้บริษัทของพ่อเราพ่ออดีตสามีด้วยแล้วก็ของบริษัทเราด้วยแล้วช่วงระหว่างนั้นด้วยความคิดแนวคิดของเราอยากเป็นผู้ประกอบการ เราก็ไปเปิดร้านค้าวัสดุจากเงิน 100,000 บาทค่ะเปิดร้านค้าวัสดุจนเราเติบโตมีตึก4ห้องติดกันแต่พอวันหนึ่งชีวิตล้มเหลวเรื่องคู่อดีตสามีไปมีผู้หญิงใหม่เราล้มกระดานเลยค่ะ คนงานมี200กว่าคนเราล้มกระดานเราเลิกทำธุรกิจก่อสร้าง เราขายร้านค้าวัสดุก่อสร้าง ใช้หนี้ ธนาคารมีเงินติดบัญชีอยู่ 150,000 แล้วพาลูก2คนออกจากครอบครัวของอดีตสามีแล้วมาอยู่บ้านที่เรายึดกับทางลูกค้าที่เขาหมู่บ้านที่เขาไม่มีเงินจ่ายเราแล้วเรายึดเขาแล้วเราก็มาอยู่ใช้เงิน 150,000 ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณรู้ไหมคะว่า 150,000 เนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใช้นะสุดท้ายอดีตสามีก็กลับมาใช้เงิน 150,000 หมด แล้วเราก็เลิกเขาถาวร จากนั้นเราก็มาจับธุรกิจ ประกันชีวิต เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เรามาทำประกันชีวิตเราไม่ได้ต้องการร่ำรวยนะคะเราแค่ต้องการอยากช่วยเหลือคนเราไม่มีนะแต่ความรู้สึกเรามันยิ่งใหญ่อะหัวใจเรามันยิ่งใหญ่อะเราต้องการช่วยเหลือคนเราก็เลยมาเรียนรู้ธุรกิจประกันชีวิตเรารักมันเราต้องการช่วยเหลือคนให้ทุกคนมีหลักประกันเพราะทุกคนเนี่ย บอกอยู่กันฉันสามีภรรยาบอกว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ แต่ความรักน่ะมันไม่ได้เป็นรูปธรรมไงคะมันเป็นแค่คำพูด มันก็เลยเราก็เลยเอาสัญญาแห่งความรักไปขายเขาก็คือเอากระดาษแผ่นเดียวนะคะไปขายให้เขาสร้างสัญญาแห่งความรักให้ลูกเขาให้ภรรยาเขา นั่นแหละคือหลักประกันแต่ถามว่าเรามามองมุมกลับกันนะคะธุรกิจ Oxcash ก็เหมือนกัน วันนี้เราไม่ได้ขาย ธุรกิจเราพูดง่ายๆว่าเราขายธุรกิจแหละค่ะแต่เราขายคุณค่าของมันเราขาย mindset นะคะเพราะว่ามันจับต้องไม่ได้เหรียญคริปโตเราจับต้องได้ไหมเราจับต้องไม่ได้ นะคะแต่เราเชื่อไงเราใช้ความเชื่อล้วนๆเลยเราเชื่อทำไมเราเชื่อเพราะเราเคยเห็นไงคนที่เขาประสบความสำเร็จว่าคนร่ำรวยจากธุรกิจคริปโตนะมันมีมาเยอะแยะแล้วเราเชื่อในผู้นำเราเชื่อคุณเอฟบี้ว่าคุณเอฟบี้ จะพาเราสร้างฝันแล้วสานฝันให้สำเร็จ แล้วเราก็เชื่อในตัวเรา นะคะนี่คือเราต้องขาย mindset ตัวเองมันไม่แตกต่างจากงานประกันเลยค่ะนะคะบางทีเรามาพูดถึงว่าประกันไม่รู้ใครเสี่ยงกว่าใครไม่รู้ลูกค้าหรือบริษัทนะคะถ้าเกิดคนไหนที่เสี่ยงแล้วถูกแจ็คพอตคนนั้นโชคดีแต่โชคดีแบบไหนเราไม่รู้เราอาจจะเสียชีวิตแล้วเขาได้เงินมานั่นคือความโชคดีหรือว่าอาจจะไม่ใช่ความโชคดีหรือว่าวันนี้เขาจ่ายเงินบริษัทไปแล้วเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยบริษัทได้เงินวันนี้เราก็เลยถามว่าไม่รู้ใครเสี่ยงกว่าใครนะคะแต่วันนี้ธุรกิจ Oxcash มันไม่มีอะไรเสี่ยงเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องตีโจทย์ของธุรกิจ Oxcash ให้ขาดว่าสิ่งที่เรากำลังทำคืออะไรแล้วเราเป็นเจ้าของมันจริงๆไหม บางคนมองว่าวันนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของเราเป็นแค่คนทำงานแล้วก็หาคนมาต่อเราเหมือนไปแนะนำคนเพื่อที่ว่าจะกินเปอร์เซ็นต์ค่าคอมมิชชั่นค่าแนะนำเพื่อที่จะมา up ตัวเราให้ขึ้น up slot จริงๆไม่ใช่นะคะ วันนี้เราเป็นผู้สร้างค่ะ เราเป็นเจ้าของธุรกิจเราจะทำยังไงเพื่อที่จะไปหา partner ให้เข้ามาจับมือแล้วจอยงานกับเรา แล้วนำพาชีวิตพวกเราทั้งหลายเนี่ยให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราต้องการ วันนี้ลองมาถามเราลองมาโยนคำถามกันดีกว่าว่าวันนี้คุณต้องการเงินกี่ล้านในชีวิต ขอให้แนนตอบนะคะว่า แนนต้องการเงินล้านถัดไปค่ะ เพราะเรารู้ไงว่าทุกคนไม่มีคำว่าเพียงพอกับเงินที่มีอยู่เพราะเราไม่รู้ไงว่าอันนี้มันมากพอสำหรับเราหรือเปล่าพอได้ล้านนี้เราก็อยากได้ล้านถัดไปล้านถัดไปล้านถัดไป นะคะแต่ขอให้ทุกคนคิดว่าไอ้สิ่งที่เราจะได้ล้านถัดไปแล้วเงินมากมายเนี่ยให้เราทำเพื่อไม่ใช่เพื่อตัวเรานะคะเพื่อสังคมเพื่อครอบครัวเพื่อมอบโอกาสให้ชีวิตอีกคนหลายๆคนที่เขายังมองไม่เห็นให้ชีวิตพวกเขาได้เป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ให้เขามีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วเรามั่นใจไงว่าธุรกิจ Oxcash สามารถ ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้แล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะสร้างให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นะคะและอยากบอกทุกคนว่าอย่ากลัวการนับหนึ่งนะคะการนับหนึ่งเป็นสิ่งที่สวยงามค่ะเพราะว่า1 2 3น่ะมันจะไต่ step นะคะไปจนถึง10นะคะเหมือนเราวันนี้เรากำลังจะไต่ step ไปถึงสล็อตที่15เราเนี่ยไม่กลัวการนับหนึ่งแต่เราจะจับมือกันสำเร็จค่ะแล้วก็แนนจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าเราอยู่วันนี้เราอยู่ด้วยกันวันนี้เราเป็น ครอบครัวเราเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เราจะไม่ทอดทิ้งกันแล้วเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเหมือนที่โค้ชชุนหรือโค้ชจักรพูดนะคะแนนซึ้งในคำนี้มากเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง มีใครคนหนึ่งที่หายออกจากในกลุ่มเราจะรู้สึกคิดถึงและจะถามถึงเขาและอยากให้เขากลับมา นะคะก็จะเป็นห่วงเขานะวันนี้ขอให้เราทำงานอย่างมีพลังและมีความสุขนะคะแล้ววันนี้แนนใช้ชีวิตได้ แนนเชื่อว่าทุกคนจะเป็นแรงผลักดันให้ซึ่งกันและกันนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขทุกๆวันในการทำงานค่ะเราเชื่อว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันค่ะที่สล็อตที่15ค่ะรับ150ล้านไปด้วยกันนะคะขอขอบคุณค่ะคืนใหม่ค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ